สวัสดีค่ะ วันนี้สาวเมืองบัว channel มาทานน้ำพริกปลาร้ายัวๆเลยจ้า น้ำพริกปลาร้าแบบแห้งๆค่ะเนี่ยค่ะน้ำพริกปลาร้าจ้า อันนี้แบบน้ำค่ะน้ำพริกปลาร้าใส่ไหมาเลยค่ะแล้วก็ทานด้วยปลาทอดจ้า ตามมาด้วยข้าวเหนียวยั่วๆเลยค่ะก่อนจะชิมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องสาวเมืองบัว channel ในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณแม่เอาบางปนกรุบกรุบเนี่ยจ้าที่เข้ามารับชมขอบคุณเพื่อนๆทุกทุกคนชาวไทยรวมถึงชาวต่างชาติที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวเมืองบัว channel สาวเมืองบัว channel ขอบคุณจากใจนะคะขอฝากช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะจ้า วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศค่ะ มานั่งกิน ข้างนอกจ้ะยั่วๆเลยจ้า ปลาทอดค่ะปลาทอด อืม ได้บรรยากาศค่ะในการกิน น้ำพริกเยอะๆจ้ะ เราวิ่งไม่กินสักคำเหรอ อือหือ
ได้อ่ะ
หืม
ได้
กินได้
มือสกปรกว่ะ
ก็เช็ดได้กินนะ
ไม่อะมือสกปรก
มือสกปรกตรงไหนกินนิดเดียวแล้วมาอ่ะไปต้นป้อนก็ได้ <laughs> เผ็ดไหม อร่อยนะนั่งเข้ามานั่งข้างในนะไม่ต้องเปียกอยู่ เอาไปเอาถั่วได้ไหม อ้าว ถั่ว ทานข้าวค่ะทานข้าว ใครจะทานข้าวมั้งครับ เอาอีกไหม
อ๋อ
เอาอีกเหรอ เดี๋ยวเต้ยป้อนเอง เพราะว่าเดี๋ยวว่ามือน้องเลอะ เอามาเลย ขยับมาใกล้ๆเต้ยหน่อยเต้ยไม่ต้องขย่งอยู่
ได้ได้
เอาได้แล้ว น้ำกินอยู่บนรถ
ว้าว
ช้อนลืมเอามาก็อันนี้จับเป็นช้อนแล้วกัน ยั่วๆเลยจ้า อือ ผักก็มีแครอทค่ะ มีแตงเอ้ยมีถั่ว แล้วก็ สะเดา แล้วก็ผักกาดขาว และมีกวางตุ้งเป็นดอกด้วยจ้า มาจ้าเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะครับโมจ้าไม่เอาบางโปนโมบายหนองยมจ้าประโดบรรยากาศจ้าไงแน่โมโหปีสี่แยกไฟแดงจ้า จะงานจะงานจ้าโมโหบาย อ่ะพี่บิ๊ก โอ้ปลาตกสองรอบมือน้องเลอะ
ได้จริงได้ห่อก็ได้วะ
ฮะ
ห่อใส่ผักอะไร
อ๋อน้องกินได้เหรอ อ่าโอเค
เราจะได้จับได้เลยอะ
อ๋อเนี่ย เราไม่มีช้อนเราก็เอาอันนี้ตักแทน ในบรรยากาศในการกิน อร่อยจ้ะทานข้าวค่ะทุกคนทานข้าวค่ะ อืม น้องจะเอาแบบเป็นห่อไหม
ห่อใส่ผักก็ได้
ไปผักด้วยใช่ไหมผักน้องกินได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
แบบนี้ใช่ไหม
ก็คือคือแบบจะได้จับเลยไง คือมันต้องทอด
คำใหญ่ไปหรือเปล่า
ได้แล้ว
โอเค ไม่จ้า น้ำพริกปลาร้ายั่วๆจ้า ปลาทอดแซ่บๆมาด้วยข้าวเหนียวจ้าร้อน
ไม่เอานั้นอ่ะ
อ่าไปเลย น้ำพริกในไหจ้า ช้อนไม่ได้เอามาค่ะมากินลืมอ่าเนี่ยค่ะ
ไม่ห่อเลยได้ไหม
ได้ครับ คำใหญ่ไปหรือเปล่าเอ่ย
ได้ค่ะ
เอ้า เอียงเอียง
ค่ะ
เนี่ยช้อนตักเขา ช้อนลืมมามาค่ะ
<laughs> พริกหยวก
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด ทานข้าวค่ะพี่ พี่ผู้หญิง ทานข้าวค่ะ เอาน้ำพริกปลาร้าไหม ไม่จะเอาไปฝากเขาก็เลยมาถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวจะไปฝากเขาค่ะ ครับ
เขาเขาหน่อยนะ
ฮะ
ต้องถึงนะ
เขาไม่เอา
ค่ะ
เออถ้าเขาเอาเราก็ให้เลย เดี๋ยวเขาไม่รู้จักคนไม่รู้จักเลยค่ะอันเนี้ย เดี๋ยวเขาหาว่าเราไปอันนี้เขาเราไม่ได้ เคี้ยวหมดหรือยัง
ยังทำใจเลย
เคี้ยวอยู่ใช่ไหม น้ำดันลืมไว้บนรถ ทานข้าวค่ะทุกคนทานข้าวค่ะ มาทานข้าวค่ะ ค่ะ ได้ใช่ไหม อร่อยนะ
ค่ะ
ไปเอาอีกไหม เคี้ยวอยู่เหรอ
ค่ะ
อ๋อโอเค เผ็ดไหม
ก็น่ะอร่อย
น้องบิ๊กไม่เข้ากล้องค่ะ โอเค ได้ใช่ไหมคำใหญ่ไปหรือเปล่าหนูน้อย
ไม่รู้อ่ะ ลองดูก่อน
<laughs> ได้ไหม
ใครอ่ะ
<laughs> ไม่รู้จัก
อ่า
ยั่วๆเลยจ้า คำใหญ่เกิน เอาอีกไหม
ได้
ใหญ่ไปไหม
ได้แล้ว
มาถ่ายคลิปเรือช้อนค่ะ พี่คะทานข้าวไหม เอาน้ำพริกปลาร้าไหม ไม่พอดีหนูจะเอาไปแจกเขาด้วยเสร็จแล้วหนูมาถ่ายคลิปเสร็จแล้วพี่เอาไปไหม อร่อยนะพูดถึง มาทานข้าวด้วยกันค่ะไปไหนคะพี่เห็นเดินมาตรงนี้
โอ้เดี๋ยวให้ลูกสาวมาแล้ว
เอาเป็นอะไรคะ พี่แล้วพี่เป็นอะไรรถเสียเหรอ
ขอไปตาม
อ๋อ ไม่หนูจอดตรงนี้เสร็จแล้ว เนี่ยค่ะ เอ่อพอดีทำตามสัญญาไปถ่ายคลิปแล้วจะไปแจกเขาเสร็จแล้วก็อันนี้ค่ะทำเองครับทำเองเดี๋ยวจะไปแจกเพื่อนๆเสร็จแล้วก็เลยมาถ่ายคลิปก่อนค่ะ เนี่ยอยู่ในเขาใกล้ บ้านอยู่ตรงนี้ค่ะแต่ว่านั่งนั่งก่อนไหมคะพี่ นั่งก่อนไหม นั่งก่อนก็ได้ค่ะที่เสื้อค่ะ อ้าว ฮะ สิบ อ๋อโอเค อ่ะ ตอนนี้สาวเมืองบัว channel ก็ไม่ไหวนะครับสุดท้ายเราก็ยอมขอบคุณทุกการรับชมนะคะใครที่เข้ามารับชมขอให้มีแต่สิ่งดีๆโชคดีๆเข้ามาในครอบครัวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายโชคเจียโชคเจียโชคดีโชค ข้าวเหนียวก็ติดมือติดมือทานข้าวค่ะ ถ่ายพี่เขาด้วย อ่าถ่ายได้ไหม
ถ่ายรูปใช่ไหม
มาแล้วจ้า ถ่ายไปแล้ว ปลาร้าเยอะๆมาแล้วจ้า เอาไป เอาไปไหม เอาเสื้อมาให้ด้วยงั้น โอเคได้เลยได้เลย ไปไปแล้ว เนี่ยวาเลนไทน์เดินแจกน้ำพริกเขา ค่ะ
น้ำพริกเต้ยอร่อยอยู่แล้ว
แต่ว่าอันนี้ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะอันนี้พริกปลาร้า
ค่ะค่ะค่ะ
พอดีเอามาให้ไปแจ๊ดเดินช้าๆเดี๋ยวระวังล้มค่ะที่รักค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อุ้ย ค่ะ
ขอบคุณนะคะ น้องคนสวย <laughs> จ้าขอให้ขายดิบขายดีนะ
ไม่ได้ขายอันนี้เอามาให้กิน
เหมือนวันนั้น โอ้
วันวันวาเลนไทน์เอามาแจกเอามาแจก
โอ้ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเคค่ะ น้ำพริกปลาร้าเยอะๆมาแล้วจ้า มาเร็ว ปลาร้าเยอะๆมาแล้วจ้า
วิธีการส่งปลาร้า
แน่นอน
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
ว่าจะเสร็จ
ความใครเนาะ
อย่าวิ่ง
เอาจริงเหรอพี่เต้ยขอบคุณค่ะ
จ้ะวันนี้ไปพี่ชายอยู่ที่สี่แยกหมู่บ้าน
จริงเหรอพี่เต้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ ฮะ กินเลย วันนี้มาฝากค่ะ ทำเองเลย ปลาร้ายั่วๆจ้า
ยายใช่ไหมคะ
ได้จ้ะ โอเคครับ น้ำพริกปลาร้ายั่วๆกำลังจะไปแล้วนะจ้า โอเค จ้าความอร่อยจะเริ่มขึ้นแล้วจ้า ทีข้ามไปไหนคะคุณน้องคะ จ้าเอามาฝากค่ะทำหน่อยนะคะอย่าบ้านว่ามูแต่ตะเวนเตะ จ้าสวัสดีค่ะ ค่ะปลาร้ายั่วๆมาแล้วจ้าโทษทีค่ะช้าหน่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ
ทำมาแล้วเหรอ
ไปทำมาแล้วถ่ายคลิปสี่แยกมาเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวค่อยเอาคืนในนี้นะ